ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คลิปนี้ไปเดินเล่นตลาดนัดดอยสะเก็ดกันจ้า แต่ก่อนอื่นมาให้ดูบรรยากาศเช้านี้ที่ Chertarn Homestay อากาศดีมากทุกคนคือมันแบบมีหมอกฟุ้งๆตรงทิวเขาไม่รู้ที่กล้องจะเห็นไหมนะ แต่ของจริงคือสวยมาก อากาศช่วงนี้มันก็จะดีเป็นพิเศษนะคะ ไม่ค่อยมีแดด อากาศเย็น ช่วงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศา ฟินมากจริงๆ อยากให้เพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศนี้กันเยอะๆนะคะ มาเที่ยวกันเถอะ ช่วงหน้าฝนแบบนี้มันก็จะมีปูให้เห็นอยู่นะคะ สีทองเห็นปุ๊บก็แบบจะมาเล่นกับปู นี่ก็ต้องแบบคอยห้ามเฮ้ยระวังระวัง กลัวปูหนีบสีทองนะคะ แต่มันก็ไม่ฟังเลยนะ <laughs> ดื้อจริงๆ เดี๋ยวถ้าโดนหนีบมานะ จะหัวเราะให้เลยเนี่ย <laughs> หลังจากนั้นนะคะ ก็วาร์ปกันมาที่ดอยสะเก็ดค่ะ วันอังคารเนี่ยมันก็จะมีตลาดนัดใหญ่ๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบถ้ามีเวลาปุ่นจะพยายามลงมา เพื่อที่จะมาเดินเล่นนะ เพราะว่าของกินเยอะมาก พอดีว่าวันนี้ต้องลงมาอบผ้าข้างล่างด้วยก็เลยถือโอกาสมาทีเดียวเลยค่ะ และแล้วนะคะ ก็มุ่งหน้าไปร้านแรกเลยที่ลงมาตลาดนี้ทุกวันอังคารเนี่ยต้องแวะทุกครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่าชอบกินมาก คือแบบโอ้โหเนี่ยดีไม่ดีก็คือดูสิ คนมุงกันแบบโอ้ยอย่างกระแจกฟรีค่ะ ร้านนี้คือเป็นร้านเดียวเลยนะที่คนมุงเยอะมากๆ <laughs> เจถึงก็ต้องต่อคิวนะคะ เพื่อจะรอเขาไปตักของข้างในนะ ก็คือร้านขายแคบหมูนั่นเองทุกคนร้านนี้คือถ้ามาตลาดดอยสะเก็ดนะห้ามพลาดเลยอร่อย ดูได้จากคนซื้อเยอะจริงๆ เพราะว่าเขาทอดแบบใหม่ๆสดๆแล้วแบบอร่อยอ่ะทุกคนคือปุ่นไปซื้อในตลาดในเมืองอ่ะยังไม่อร่อยเท่าร้านนี้เลยนะ ปุ่นว่าเขาทอดดีนะคะ แห้งๆไม่อมน้ำมันเลย แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปด้วย กรอบใหม่สดสะอาดอะไรแบบนี้คือมันแบบ ต้องมาลองนะปุ่นว่าอร่อยแล้วยิ่งซื้อตอนร้อนๆอ่ะเอาไปกินกับข้าวเหนียวอ่ะโอ้โหโคตรฟินนะทุกคนหน้านี้นะคะ ก็เริ่มมีลองกองให้เห็นบ้างแล้ว เป็นผลไม้โปรดของเจเลยนะ ก็เลยแบบว่าเดินดูรอบๆก่อนระหว่างนี้ก็คือมีของกินแบบน่ากินหลายอย่างเลยนะคะ อย่างพิซซ่าร้านเมื่อกี้ก็น่ากินนะบางคนเห็นก็อาจจะเออก็ตลาดนัดนะไม่ตื่นเต้นแต่สำหรับปุ่นอ่ะทุกคนลองนึกภาพตามนะคือแบบว่าอยู่บนเขาตลอดอ่ะนานๆได้ลงมาเห็นอะไรแบบนี้มันตื่นตาตื่นใจมากเลยนะทุกคนคือรู้สึกว่าแบบอยู่บนเขามันไม่ได้หาอะไรกินได้ง่ายๆแบบนี้นะคะ พอลงมาเห็นอะไรแบบนี้มันแบบดีต่อใจมากจริงๆ แต่มันก็เป็นเรื่องดีนะทุกคนมันทำให้เรารู้สึกว่าเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะออกเริ่มแป๊บนึงนะคะหันมาเจอหนอนอันนี้คือแบบโต๊ะกระจายตัวอ้วนปักมากใครชอบกินหนอนอันนี้นี่คือร้านนี้นี่ปังมากนะคะหนอนตัวใหญ่มากความชอบอีกอย่างของตลาดนี้นะปุ่นว่าตลาดเขาร่มรื่นมากแล้วก็ใหญ่มากนะคะ ทางเดินยิ่งยาวไปแบบไกลเลยแล้วก็แบบมีต้นไม้ใหญ่ๆปุ่นว่าให้ฟีลบรรยากาศดีมากจริงๆเนี่ยดูสิจากนั้นก็เดินมาถึงร้านนี้ก็แวะซะหน่อยนะคะเพราะว่าเจบอกว่าไข่เต่าร้านเนี้ยอร่อยนะเออมันดูน่ากินแล้วก็ดูน่าอร่อยจริงๆนะพอลองซื้อไปกินอืมอร่อยนะกรอบนอกนุ่มในใช้ได้เลยค่ะรอบหน้ามาก็ว่าจะจัดอีกนะจากนั้นนะคะก็เดินดูรอบๆก่อนนะเพราะว่า ของมันก็จะมีบางร้านขายซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างเนอะพยายามแบบไม่วู่วามนะเพราะว่าบางทีเดินไปแล้วแบบอย่างวันนั้นเดินไปเจอผักกาดขาวอะร้านหนึ่งก็ว่าถูกละกองหนึ่งสิบบาทพอไปเจออีกร้านนึงสิบบาทเหมือนกันแต่แบบหูหัวใหญ่มากคือแบบโอ๊ยแอบเสียดายกันกับเจนะคะก็คือเวลาเดินต้องอย่าวู่วามนะเดินให้ทั่วๆก่อนนะตลาดเนี้ยก็พอเดินมาถึงตอนท้ายๆมันก็จะเริ่มเป็นแบบว่าของกินแล้วก็ของใช้นะคะหลังจากนั้นก็เดินวกกลับไปอีกด้านนึงเนาะพอดีเดินมาเจอกุ้งร้านนี้โอ๊ยถูกอ่ะจานละร้อยได้แบบเยอะเลยนะก็คุยกันกับเจว่าเออซื้อไปทำต้มยำกันดีไหมสุดท้ายก็ลืมนะคะไม่ได้ซื้อนะแอบเสียดายเนอะเอามาทำต้มยำกุ้งน่าจะอร่อยอ่ะอู้พูดแล้วก็เปรี้ยวปากจากนั้นนะคะก็เริ่มหิวน้ำก็เลยลองซื้อน้ำร้านนี้มากินดูเป็นเสาวรสปั่นนะใช้ได้เลยนะมันเหมือน feel แบบไอติมนะคะแล้วก็เป็นเกล็ดหิมะแบบว่านุ่มๆอะไรแบบเนี้ยเออก็ถือว่าโอเคเลยแล้วหลังจากนั้นก็เดินเล่นเสร็จก็กลับมารอผ้าที่อบไว้นะคะระหว่างรอผ้าก็นั่งกินของที่ซื้อมานะคะจริงๆมีหลายอย่างแต่ไม่ได้ถ่ายมาหมดนะทอดมันกุ้งร้านเมื่อกี้ห้าสิบบาทได้สี่ชิ้นก็อร่อยใช้ได้เลยนะแล้วก็เป็นไส้กรอกอีสานอันนี้นะคะคือเนื้อเขาเยอะแน่นดีเลยนะถือว่าโอเคเลยแต่ว่าติดนิดเดียวตรงมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะถ้าเปรี้ยวนี่จะ work มากๆเลยหลังจากนั้นก็มาเดินเล่นแจ่มฟ้านะคะอู้อยากจะบอกว่าใครอยู่แถวดอยสะเก็ดนะมาแวะซื้อเอมาม่าเกาหลีอันนี้เลยคือถูกนะคะห่อละสามเก้าแล้วแบบมีทุกรสอ่ะปุ่นก็เลยจัดรสโรเซ่มาเลยเพราะว่าชอบกินนะคะอร่อยดีช่วง green season แบบนี้อยากชวนเพื่อนๆมาเที่ยวปางไฮกันเยอะๆนะคะอากาศที่นี่ตอนเช้าโคตรจะฟินเลยแล้วก็น้ำในลำธารก็น่าเล่นมากๆมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะช่วงนี้ค่าห้องก็ไม่แรงด้วยนะแถมบรรยากาศก็ดีๆแพ็คกระเป๋ามาเที่ยวกันเยอะๆนะจ๊ะ